คำขวัญประจำอำเภอชุมแพรักเมืองเก่าชุมแพแลผา พระนอนล้ำค่าอารยธรรมโนนเมืองลือเรื่องเศรษฐกิจ ติดตาผานกเขาเข้าชมถ้ำพวง บวงสรวงปู่หลุบนะครับ นี่ก็คือเป็นรูปปั้นของ ปู่หลุบนะครับ นี่คือศาลเจ้าปู่หลุบอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือบริเวณของถนนเส้นสองศูนย์หนึ่งนะครับ สายจากบริเวณของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจะไปยัง อำเภอ อ่า อำเภอจังหวัดเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอำเภออะไรนะอำเภอภูกระดึงนะครับอ่านี่ทางนี้ไปภูกระดึงนะครับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ผมผ่านมาเห็นศาลเจ้าปู่หลุบนะครับ ก็เลยแวะมากราบไหว้ ทางผ่านเพราะว่าเราไม่เคยมาเส้นนี้นะครับ สังเกตดูรถ ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาจะบีบแตรให้กับศาลเจ้าปู่หลุบกันแทบทุกคันนะครับนั่นนะครับนั่นครับ นี่คือศาล เจ้าปู่หลุบ อำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่นนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเขาบอกว่าข้างบนนี้มีถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับข้างบนนี้ ตรงบริเวณนี้ก็มีถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับมีถ้ำของปู่หลุบนะครับนี่สาธุนี่ปู่หลุบมีถ้ำ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงข้างบนตรงนั้นนะครับ พอเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับก็มี รูปปั้นพระพุทธรูปนะครับแล้วก็นี่เขาบอกว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะครับ Danger Authorized Personnel Only นะครับอุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เขาบอกว่าต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนลงไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผมจะมาถึงแค่ตรงนี้นะครับจะไม่ลงไปนะครับ นี่ครับนี่คือปากถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับ คือเขาคงจะกลัวว่าเป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวผมเดินมา ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ายังไม่ได้ลงไปนะครับมาดูแค่มาถ่ายคลิป ให้ทุกท่านดูตรงบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ คือบริเวณถ้ำ ปู่หลุบนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มืดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับถ้าลงไปตรงนี้มืดเลยนะครับนี่ คือผมลงมาถ่ายตรงบริเวณตรงปากถ้ำนะครับไม่ได้ลงไปเพราะว่าเห็นมีป้ายบอกว่า ห้ามลงไปก่อนได้รับอนุญาตจาก เจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ บรรยากาศของถ้ำตรงบริเวณศาลเจ้าปู่หลุบอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ